สวัสดีค่ะ ฟ้าจากบริษัท imRN Asia จำกัดนะคะ คลิปนี้ฟ้าก็จะมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วนิดนึงนะคะ ที่ฟ้าพูดถึงเรื่องการคำนวณ Lens ไปเนาะ มารอบนี้ฟ้าจะมาเอารูปมาเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะว่าถ้าเราใช้ Lens ตัวนี้แล้วก็ ใช้กล้องตัวนี้ ขนาด Sensor เท่านี้จะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า แล้วก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าถ้าเราใช้กล้องความละเอียดเท่านี้ Lens ความละเอียดเท่านี้ จะสามารถใช้ด้วยกันแล้วภาพออกมาจะเป็นยังไงค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ฟ้าก็จะแสดงผลเป็น PowerPoint เหมือนคลิปที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูตัวอย่างเปรียบเทียบนะคะ เมื่อเราจะเลือกขนาด Lens ที่ใช้กับกล้อง สองทับสาม นิ้วเนาะ ถ้าเป็นตัว Lens สองทับสาม นิ้วเท่ากันนะคะ ฟ้าจะบอกวิธีคิดนิดนึงก็คือ ถ้าเราจะเลือก Lens กับกล้องเนี่ย อ่า ฟ้าให้ดูภาพก่อนเนาะ ว่าภาพจะได้แบบนี้นะคะ แล้ววิธีคิดเนี่ยก็คือถ้าเป็น สองทับสาม เนี่ยเราก็จะเอาสองมาหารสามเนาะ ซึ่งเราจะได้ ศูนย์จุดหกหก นะคะ ซึ่งถ้าตัว Lens กับตัวกล้องเท่ากันก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ มาที่ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น Lens หนึ่งทับหนึ่งจุดแปด แต่กล้องยังเป็น สองทับสาม เท่าเดิม หนึ่งหารหนึ่งจุดแปด จะได้ ศูนย์จุดห้าห้า นะคะ ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งตัว Lens เนี่ยจะรับภาพได้ น้อยกว่าตัว Sensor กล้องนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ภาพนั้นเกิดขอบดำขึ้นมาค่ะ แสดงว่าตัวนี้ไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ มาที่ตัวต่อไปค่ะ Lens เป็น Lens หนึ่งทับสาม นิ้วนะคะ ส่วนกล้องยังเป็นตัวเดิม เมื่อหนึ่งหารสามปุ๊บจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม นะคะ ซึ่งเล็กกว่า ศูนย์จุดหกหก ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือขอบดำเยอะมากเลย จะมีแค่ Lens ที่รับภาพเข้ามาได้แค่ตรงกลางเท่านั้นค่ะ ขอบภาพก็จะดำไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นั่นเองค่ะ มาที่ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็น Lens หนึ่งนิ้วกับตัวกล้อง สองทับสาม เนาะ ตัวกล้อง สองทับสาม เมื่อหารกันแล้วจะได้ ศูนย์จุดหกหก แต่เมื่อเป็น Lens หนึ่งนิ้วไม่จำเป็นต้องเอาไปหารกับอะไร ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งอ้าว ถ้า Lens ใหญ่กว่าตัวกล้องเนี่ย สามารถใช้ด้วยกันได้ไหมเอ่ย สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ วิธีคิดก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราคิดแล้วหารออกมาแล้วเนี่ย ตัว Lens เนี่ยได้ค่าน้อยกว่าตัวกล้อง จะไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า Lens เนี่ยใหญ่กว่าตัวกล้อง หรือพอดีกับตัวกล้องเนี่ย สามารถใช้ด้วยกันได้นั่นเองนะคะ มาที่เรื่องต่อไปค่ะ เรื่องความละเอียดเนาะ สมมุติว่าถ้าเราเลือกกล้องความละเอียดที่ ห้า ล้าน แล้วเราใช้ Lens ที่ต่ำกว่า ห้า ล้านเนี่ย ภาพที่ได้ก็จะเป็น ห้า ล้านเหมือนเดิมนะคะ แต่ภาพจะไม่ชัด แล้วก็เวลาเอามาขยายภาพเนี่ย ภาพจะแตกนะคะ แต่ถ้าเราใช้ Lens ห้า ล้านขึ้นไป ห้า ล้าน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ภาพที่ได้ก็จะละเอียด แล้วก็คมชัดมากขึ้นนะคะ สามารถขยายภาพได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ PowerPoint ที่ฟ้าเตรียมมา หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงกันเนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกฟ้าที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปแบบไหน ฟ้าก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ